สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูบะหมี่กึ่งเด็กหอ เอาละเด็กๆที่ไหนช่วงนี้สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจกันบ้าง หาของทานแต่ตังในกระเป๋าหมด เอามีบะหมี่กึ่งอยู่ที่ห้องลงไปซื้อเครื่องนิดหน่อยที่ข้างล่างหอก็ได้แล้วล่ะค่ะ หมูเด้งเอ่ยไข่ไก่เอ่ยหรือใครชอบปูอัดไส้กรอกก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หารเงินกับเพื่อนๆเจรับรองว่าอิ่มทั้งแก๊งแน่นอนใครที่พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำไส้กรอกมาหั่นแฉลบได้เลย หั่นให้หมดดีนะคะ เมื่อหั่นหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปปูอัด หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำได้เลย หั่นไปเรื่อยๆจนหมดดีนะคะ เอาล่ะมาถึงทีเด็ดของเรา นำไข่ไก่มาแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกก่อน รับรองฉ่ำสุดเลยล่ะค่ะ เมื่อแยกแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเทน้ำใส่หม้อหุงข้าว ปิดฝารอให้น้ำเริ่มร้อน ค่อยๆตักหมูเด้งใส่ลงไปได้เลย ใส่ลงไปให้หมดดี เพื่อนมีกี่คนก็ชวนมาเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยไส้กรอก ปูอัดที่หั่นไว้ ผงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในซอง ซอสในซอง เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วก็คนได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันดีเลยนะคะ กลิ่นหอมมาก ตอนนี้เอาละใส่ไข่ขาวที่แยกไว้ลงไป คนต่ออีกครั้งให้ไข่ขาวแตกตัวและก็เข้ากันดีกับส่วนผสมทั้งหมดในหม้อนะคะ ต่อไปใส่เส้นบะหมี่กึ่งได้เลย เมื่อเสร็จแล้วปิดฝาให้ส่วนผสมเดือดได้เลยค่ะ เมื่อเดือดดีแล้วเปิดฝาวางไข่แดงลงไป โรยต้นหอมหน่อย แค่นี้ก็ไปจ้ะ เสิร์ฟกันได้เลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูบะหมี่กึ่งเด็กหอ จัดเสิร์ฟแบบเดือดปุดๆกันเลยล่ะค่ะ เครื่องแน่นๆจัดเต็ม ใครที่อยากทานแบบนี้หรืออยากเอาไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆก็จัดเลยค่ะ รับรองความปัง
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ